ซกปีกแม่เรียบร้อยไอ้ตัวเล็กพี่น้อง สวยงาม น่ารักนะ อ้าว กกไข่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง ไอ้ตัวเล็กนะครับอยู่ในปีกนั่น โอ้ยนกกระแตแต้แว้ดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยสวยงามให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆล่ะครับ ไปพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆล่ะครับ เบิ่งแม่มันกกไข่อยู่หั่นล่ะครับลูกน้อยก็อยู่ ในปีกแม่เพิ่นครับพี่น้องโอ้ยเอา เอาละ โอ้สวยงามล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปเรื่อยๆล่ะครับพี่น้องเอ้ยเพิ่นล่ะปาดปาดปาด เป็นตาเบิ่งบ่ครับน้อง คนที่ชอบนกก็ต้องดูให้จบด้วยครับเด้อ ที่บัดจะยาวแน่ครับ กว่าจะได้ภาพนี้ต้องเก็บภาพไว้ดูยาวๆพี่น้องสวยๆ ส่วน ปากแดงสวยงามพี่น้องเอ้ย อ้าวอ้าว เป็นหยังเนาะบาดนี้ เอาครับลูกน้อยจะลุกแล้ว เอาคนละพี่น้อง ไปไปตัวเล็กอยู่ไหนเนาะบัดนี้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ โอ้ย เอา เอาแล้วครับเอาแล้วนกกระแตแต้แว้ดพี่น้อง เอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นไป อืดพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเลยครับพี่น้องเอ้ยยาวแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง เอาละบัดนี้ เอิดอยู่ในปีกเขาน่ะคือไอ้ตัวเล็กนี่ครับพี่น้องแม่กะ กระพือปีก เอาลุกขึ้นลุกขึ้น เตรียมตัวเอาแล้วลุกแล้วครับลุกแล้ว ว้านตัวเล็กออกไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วคุณออกไปเรียบร้อยตัวเล็กออกไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว